วัดพระธรรมกายร่วมกับสหคลินิกบุญรักษ์ออกมาตรการข้อปฏิบัติแก่พระภิกษุสงฆ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายเพื่อความปลอดภัยจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า พระภิกษุสงฆ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักสื่อ ดี เอ็ม ซี สถาบันพุทธศิลป์แห่งโลกและสำนักพระปริยัติธรรมได้ร่วมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าหนึ่งล้านพระองค์ วัดพระธรรมกายเทนเนสซีประเทศสหรัฐอเมริกาจัดพิธีถวายคิลานเภสัชติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิว สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่บุญนิวประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมบุญนิวส์ผ่านทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Boon News ที วี และทาง YouTube Channel บุญนิวค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวภายในองค์กร กิจกรรมงานบุญจากศูนย์ต่างๆ รวมไปถึงข่าวในแวดวงพระพุทธศาสนา มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ วัดพระธรรมกายร่วมกับสหคลินิกบุญลักษณ์ได้ออกมาตรการข้อปฏิบัติแก่พระภิกษุสงฆ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายเพื่อความปลอดภัยจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า จากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดทั่วโลกในขณะนี้ทางวัดพระธรรมกายได้มีความห่วงใยต่อสุขภาพของพระภิกษุสงฆ์รวมทั้งเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายจึงได้วางมาตรการเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในการนี้สหคลินิกบุญรักษ์โดยนายแพทย์วรินทร์ค้าของได้ให้ความรู้ข้อควรปฏิบัติการป้องกันตนเองจากโรคติดต่อไวรัสโควิด สิบเก้า เบื้องต้นดังนี้ หนึ่ง ควรหลีกเลี่ยงการออกไปที่มีชุมชนแออัดหรือสถานที่กลุ่มเสี่ยง สอง ให้สวมหน้ากากอนามัยเมื่อต้องอยู่ในที่ชุมชนแออัด สาม กรณีใช้หน้ากากอนามัยแบบผ้าให้ซักตากที่มีแสงแดดผ่านควรตากประมาณ หก ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ สี่ ให้ล้างมือบ่อยๆ ห้า กรณีคนที่อยู่กับคนกลุ่มเสี่ยงต้องให้ความร่วมมือกักตัวเอง สิบสี่ วันเพื่อความปลอดภัยต่อบุคคลอื่น นอกจากนี้ยังได้รับความเมตตาจากพระมหาวีรชัยวีรชโย ผู้อำนวยการสำนักบุคคลกลางได้ชี้แจงข้อควรปฏิบัติของเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายรวมทั้งอาสาสมัครอาทิ งดเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดกรณีเดินทางไปก่อนมีประกาศเมื่อกลับมาแล้วให้มารายงานตัวที่หัวหน้างานเพื่อตรวจวัดไข้และซักประวัติหากมีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มเสี่ยงเช่นมีญาติหรือบุคคลใกล้ชิดกลับจากประเทศเสี่ยงหรือติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้แจ้งกองบุคคลโดยด่วน หากมีญาติหรือลูกหลานมาพักอาศัยด้วย ถ้ามีอาการป่วยแม้เป็นไข้เล็กน้อย ต้องรีบแจ้งหัวหน้างานโดยด่วน เพื่อดำเนินมาตรการทางสาธารณสุขต่อไป หลีกเลี่ยงการออกไปที่ชุมชนนอกวัด หากเลี่ยงไม่ได้ ให้ป้องกันตัวเองด้วยการสวมหน้ากากอนามัย ให้สังเกตสุขภาพตนเองทุกวัน หากมีอาการป่วยไข้ ไอ จาม หายใจลำบาก ให้แจ้งหัวหน้างาน และไปหาแพทย์โดยด่วนเป็นต้น
วันนี้ก็ได้เรียกประชุมพนักงานที่มาทำงานในองค์กรในวัดพระธรรมกายทั้งหมดเลย จะได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องความตระหนักรู้ ในเรื่องของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทางวัดพระธรรมกายก็ได้กำหนดมาตรการเพื่อ ป้องกันการระบาดตรงนี้อย่างเคร่งครัดตามมาตรฐานตลอดมา ในส่วนของพนักงานของเราเองนะซึ่งมีจำนวนมาก แล้วก็ทำงานร่วมกับ สมาชิก ในวัดทั้งพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ก็มีความใกล้ชิดกันอย่างสูง ก็เป็นส่วนที่เราต้อง ให้ความระมัดระวัง วันนี้ก็ได้เชิญคุณหมอ มาให้ความรู้ ให้พนักงานทุกคนเกิดความตระหนักรู้ แล้วก็ระมัดระวังภัย ก็การระมัดระวังตัวเองไม่ให้เป็นคนที่มีความเสี่ยงต่อโรค ก็ถือว่าเป็นการระมัดระวัง ภัยที่จะเกิดขึ้นกับหมู่คณะ แล้วก็ของวัดพระธรรมกายด้วยนะ ก็นอกจากเรื่องที่เราแนะนำมาตรการทางสาธารณสุข ที่จะช่วยดูแลสุขภาพของแต่ละคน เพื่อให้ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็ยังแนะนำให้ทุกคนได้นึกถึงบุญ นึกถึงพระรัตนตรัย แล้วก็โดยเฉพาะครูบาอาจารย์เช่นหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นต้น การนึกถึงบุญนึกถึงพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์เนี่ยก็ ในทางพระก็คือการที่เราฝึกสติ ฝึกสติให้ มี ความตระหนักรู้นะคนมีสติก็คู่กับความมีปัญญา เมื่อมีสติมีปัญญาก็เกิดความตระหนักรู้ที่จะระมัดระวังตัวเอง ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย การนึกถึง ครูบาอาจารย์นึกถึงพระรัตนตรัยก็เกิดบุญเกิดกุศล เมื่อมีมีบุญมีกุศลส่งผล นะก็จะไปดึงดูด บุญกรรมเก่าๆบุญที่เคยสั่งสมเอาไว้ในอดีตมาตามมาส่งผลได้โดยง่าย แล้วก็จะปิดช่องไม่ให้บาปกรรมอกุศลเข้ามาแทรกได้ จะมีบาปอกุศลที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยนะก็จะได้ไม่ประสบช่องแล้วก็สามารถข้ามพ้นสิ่งเหล่านี้ไปได้โดยง่ายด้วย ด้วยความมีสติมีปัญญาแล้วก็นึกถึงพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์นึกถึงบุญอยู่ตลอดเวลา
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ในปัจจุบันนะครับ ก็พบว่าประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนยอดผู้ป่วยเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทางวัดพระธรรมกายเองเนี่ยนะครับที่มีพนักงานอยู่รวมกันจำนวนมาก ในวันนี้ได้มีโอกาสมาประชุมรวมกันเพื่อรับฟังนะครับ แนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดของตัวโรคในวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นโยบายที่กระทรวงสาธารณสุขให้มาการกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะครับ การหลีกเลี่ยงการสัมผัสนะครับ กลุ่มเสี่ยง การเดินทางไปในที่ชุมชนนะครับ แน่นอนครับว่าคนเราเนี่ยครับต้องอยู่กันเป็นหมู่คณะนะครับ อยู่กันเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้าน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเรามีนโยบายยังไงบ้างในการควบคุมการแพร่ระบาดในองค์กรของเราเองในชุมชนของเราเองในหมู่บ้านของเราเอง นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ที่ทุกคนต้องมาช่วยกันออกนโยบายต่างๆ หรือร่วมมือกันในการทำตามนโยบาย เพราะเนื่องจากว่าโรคนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งที่จะสามารถป้องกันโรคได้แต่ทุกๆคนเนี่ยครับที่อยู่ในองค์กรชุมชนหมู่บ้านนี่แหละคือคนสำคัญเลยที่จะป้องกันโรคนี้ไม่ให้แพร่ระบาดไปในวงกว้างนะครับ
คณะกรรมการงานบริหารบุคคล วัดพระธรรมกาย ได้ออกประกาศข้อปฏิบัติของสมาชิกเขตในที่พักอาศัยภายในองค์กร เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทั่วโลกและในประเทศไทย มีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพและชีวิตของสมาชิกองค์กร ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารงานบุคคล วาระพิเศษ เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงมีมติให้ออกประกาศข้อปฏิบัติของสมาชิกเขตใน ที่พักอาศัยภายในองค์กร เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ดังนี้ หนึ่ง พระภิกษุสามเณรงดรับกิจนิมนต์นอกวัดทุกประเภท สอง พระภิกษุสามเณร อุบาสก อุบาสิกา และสมาชิกเขตในอื่นๆ ที่พักอาศัยภายในองค์กร งดออกนอกวัด รวมถึงร้านค้าและที่พักที่อยู่ติดเขตวัดด้วย เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ปล่อยปลา ทำบุญสวดอภิธรรม สนามบิน ไปซื้อของ ประชุมนอกวัด กลับไปเยี่ยมบ้าน ไปธุระต่างจังหวัด เป็นต้น สาม กรณีไปร่วมงานศพ อนุญาตเฉพาะที่เป็นบุพการีของสมาชิกในองค์กรเท่านั้น โดยได้รับความเห็นชอบจากประธานอาสมนั้นๆ และจัดสมาชิกไปร่วมงานในจำนวนที่เหมาะสม เท่าที่จำเป็น และเมื่อกลับมาต้องไปรายงานตัวที่อาคารบุญรักษา สี่ กรณีต้องซื้อของอุปโภคหรืออื่นๆ ให้สั่งซื้อทางออนไลน์เท่าที่จำเป็น โดยกำหนดจุดรับส่งของที่ลานจอดรถ หน้าศูนย์สื่อมวลชน บริเวณประตูเจ็ดเท่านั้น และผู้สั่งซื้อต้องมารับของด้วยตัวเอง ห้า สมาชิกสามอาสม และกลุ่มศรัทธาวาสที่อยู่ต่างจังหวัด หรือพักค้างภายนอกวัด สามารถมาปฏิบัติงาน หรือร่วมงานบุญแบบไปกลับได้ แต่ให้งดการเข้ามาเยี่ยมหรือพักค้างในอาสม หมู่กุฏิบ้านพักภายในวัดในช่วงนี้ไปก่อน หก กรณีจำเป็นต้องไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลภายนอก และมีการนัดหมายไว้ล่วงหน้าแล้ว ให้ขออนุญาตจากแพทย์สหคลินิกบุญรัตน์ หากโรงพยาบาลนั้นอยู่ในพื้นที่เสี่ยง เมื่อกลับมาสมาชิกท่านนั้นอาจต้องปลีกวิเวก สิบสี่ วันตามดุลพินิจของแพทย์ เจ็ด กรณีต้องไปทำนิติกรรม ให้ขออนุญาตจากกองนิติการ และสหคลินิกบุญรักษ์ หากบริเวณนั้นอยู่ในพื้นที่เสี่ยง เมื่อกลับมาสมาชิกท่านนั้นอาจต้องปลีกวิเวก สิบสี่ วัน ตามดุลพินิจของแพทย์ ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยขององค์กร และด้วยความห่วงใยในการดูแลสุขภาพของสมาชิกองค์กรทุกรูป ทุกคน ขอความร่วมมือปฏิบัติตามนโยบายอย่างจริงจังค่ะ พระภิกษุสงฆ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักสื่อ ดี เอ็ม ซี สถาบันพุทธศิลป์แห่งโลก และสำนักพระปริยัติธรรม ได้ร่วมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าหนึ่งล้านพระองค์ คณะสงฆ์พร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกา และเจ้าหน้าที่จากสำนักสื่อ ดี เอ็ม ซี สถาบันพุทธศิลป์แห่งโลก และสำนักพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย ได้สามัคคีร่วมใจ สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ ซึ่งบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร นับว่ามีความสำคัญมาก ท่านใดได้สวดจะทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าจะเป็นกิจการงานแขนงใดที่ทำอยู่ จะเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น และยังเป็นบทสวดที่ปลดเปลื้องทุกข์ภัยต่างๆนานาได้อีกด้วย สิ่งเลวร้ายจะกลายมาเป็นแก้วสารพัดนึกขึ้นมาได้ และจะทำให้ผู้นั้นมีอายุยืน มีความสุขกาย สุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัย เมื่อได้สวดประจำทุกคืน ทั้งตื่นและหลับจะเป็นมงคลแก่ตัวเอง นอกจากทุกท่านจะได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแล้ว ยังได้ร่วมกันเดินเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ที่มีพระพุทธปฏิมากร ประดิษฐานถึงหนึ่งล้านพระองค์ เป็นองค์แทนของพระพุทธองค์ทั้งหนึ่งล้านพระองค์ ซึ่งทั้งพระภิกษุอุบาสกอุบาสิกาและสาธุชน ได้พนมมือเดินสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร รอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ที่แสนศักดิ์สิทธิ์นี้ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก เพราะไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่ใครจะสามารถมาสวดมนต์เดินเวียนประทักษิณแล้ว จะได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงหนึ่งล้านพระองค์ จึงไม่น่าแปลกที่ใครๆได้มาสวดมนต์ณสถานที่แห่งนี้ จะยิ่งสวดยิ่งปลื้ม ยิ่งเวียนยิ่งปลื้ม ยิ่งมองพระมหาธรรมกายเจดีย์ยิ่งเลื่อมใส นึกถึงครั้งใดจิตใจก็เลื่อมใสเมื่อนั้น ศูนย์ปฏิบัติธรรมบ้านโพสุขจรัสจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดสวดมนต์และปฏิบัติธรรมเนื่องในวันพระค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันพระแรมแปดค่ำเดือนสี่ คณะกัลยาณมิตรได้พร้อมใจกันมาร่วมกิจกรรมงานบุญ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมบ้านโพสุขจรัส จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกันกาย ใจ ให้ใสบริสุทธิ์ เพื่อน้อมนำบุญให้กับหมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว ทั้งนี้ยังเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาต่อบรรพบุรุษ และยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาอีกด้วย นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วย ทั้งนี้ผู้ร่วมสวดมนต์ได้กล่าวว่าเมื่อเรามาสวดมนต์ทำให้ใจเราสงบ นิ่ง เบาสบาย มีความมั่นใจว่าชีวิตของเราดีขึ้นเมื่อได้สวดมนต์ โดยเฉพาะบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพราะเป็นธรรมบทแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเพื่อการเผยแผ่ เราจึงมีความเชื่อมั่นในพระธรรมบทนี้มาก นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เทศสอนธรรมะอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีค่ะ ซึ่งบรรยากาศงานบุญในวันนี้ได้เห็นถึงความรักและความกตัญญูที่ทุกท่านมีต่อบรรพบุรุษ ต่างตั้งใจทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน เพื่อให้พ้นจากความทุกข์และมีความสุขในสัมปรายภพ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดเลย ได้จัดอบรมสามเณรโรงเรียนพระปริยัติธรรมทั่วทั้งจังหวัดเลยค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดเลย ได้จัดอบรมสามเณรโรงเรียนพระปริยัติธรรมทั้งจังหวัดเลย เพื่อให้สามเณรได้มาศึกษาความสำคัญของสามเณรและสถานการณ์ของพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งได้ฝึกวินัย เคารพ อดทน และกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสามเณร ซึ่งทางศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย มุ่งมั่นในมโนปณิธาน สร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระแท้ และสร้างคนให้เป็นคนดี โดยสามเณรผู้เป็นเหล่ากอของสมณะ ผู้เป็นอายุของพระพุทธศาสนาก็เช่นกัน จะต้องผ่านบทฝึกมากมาย เพื่อก้าวสู่ความเป็นสามเณรแท้อย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้สามเณรยังได้รับฟังธรรมะ และข้อคิดดีๆจากพระอาจารย์ ผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรม เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งฝึกการให้พรและสอบให้พร ซึ่งทุกๆกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้ เพื่อให้สามเณรได้รับการฝึกฝนตนเอง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อตัวสามเณรและพระพุทธศาสนาค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้บุญนิวส์ค่ะก็มีสถิติ สิบ อันดับแรกในประเทศและในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ได้พร้อมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะมาดูกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับ สิบ อันดับในประเทศอันดับหนึ่งจังหวัดสระบุรีอันดับสองจังหวัดขอนแก่นอันดับสามจังหวัดกาฬสินธุ์อันดับสี่จังหวัดนครราชสีมาอันดับห้าจังหวัดอ่างทองอันดับหกจังหวัดเลยอันดับเจ็ดจังหวัดสกลนครอันดับแปดจังหวัดสิงห์บุรีอันดับเก้าจังหวัดนครพนมและอันดับสิบจังหวัดชลบุรี ส่วนสิบอันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่งนครหลวงสิบสี่อันดับสองนครหลวงหนึ่งอันดับสามนครหลวงหก อันดับสี่นครหลวงเจ็ดอันดับห้านครหลวงเก้าอันดับหกนครหลวงสิบเจ็ดอันดับเจ็ดนครหลวงสิบเอ็ดอันดับแปดนครหลวงสี่อันดับเก้านครหลวงสิบสองอันดับสิบนครหลวงห้า คุณผู้ชมคะและในวันนี้ค่ะคุณปาริชาติกระเกตก็ได้รวบรวมข่าวสารกิจกรรมงานบุญจากต่างประเทศมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะไปติดตามรายละเอียดได้ในช่วง World News ค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับช่วง World News ในวันนี้นะคะ เราไปร่วมชื่นชมแล้วก็อนุโมทนาบุญกับกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นที่วัดพระธรรมกายเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีถวายคิลานเภสัชค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระสิปปภาสพรหมสโร ท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อ เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรแอด กัลยาณมิตรแสงจันทร์จารุสภา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชมีกัลยาณมิตรโทนี่ กัลยาณมิตรซินดี้เจริญนาม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ทางด้านกัลยาณมิตรสิงห์ กัลยาณมิตรบุญมาใส่สงคราม เป็นประธานในพิธีกล่าวคำปล่อยสรรพสัตว์ พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้นะคะ ท่านประธานสงฆ์ได้แจ้งข่าวบุญที่จะได้ร่วมกันสร้างต่อไป และได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่าในการสร้างบารมี ก่อนที่จะได้ตักบาตรแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศค่ะ ทางด้านคณะกัลยาณมิตรวัดพุทธเวียนนาประเทศออสเตรียนะคะ ได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมสั่งสมบุญ เพื่อต้านภัยจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะ กัลยาณมิตรวัดพุทธเวียนนาประเทศออสเตรียได้ร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ห่วงใยพระพุทธศาสนาและต้านภัยโรคระบาดเนื่องจากข่าวในยุโรปได้มีการปิดประเทศและเขตแดนระหว่างประเทศต่างๆใกล้เคียงเพื่อควบคุมการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยสาธุชนผู้มีหัวใจรักและห่วงใยต่อพระสงฆ์เกรงว่าพระสงฆ์จะมีการดำรงชีวิตอย่างลำบากจึงได้รวมตัวกันมาสั่งสมบุญใหญ่ที่วัดพุทธเวียนนาประเทศออสเตรียซึ่งมีทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นสนใจมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้โดยคณะพระอาจารย์ได้นำสาธุชนสวดมนต์กลั่นใจและร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อสร้างความบริสุทธิ์ให้กายวาจาใจให้พร้อมเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นจากนั้นสาธุชนได้ร่วมกันอาราธนาศีลห้าและกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานพร้อมทั้งน้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมอาหารแห้งและน้ำดื่มถวายแด่คณะพระอาจารย์ค่ะคุณผู้ชมคะไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไรค่ะการสั่งสมบุญและการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนานั้นถือว่าเป็นภารกิจสำคัญที่ต้องปฏิบัติให้ได้ทุกวันนะคะเพราะว่าเมื่อใจใสสว่างแล้วและมีบุญก็จะสามารถนำพาพวกเราให้พ้นจากวิกฤตการณ์ไปได้สำหรับ Boon News ในช่วงนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่ทาง Boon News ได้นำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ผ่านทาง จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ทาง Facebook Boon News ที วี และทาง YouTube Channel Boon News ค่ะแล้วกลับมาติดตามรับชมบุญนิวอีกครั้งในวันพรุ่งนี้วันนี้ดิฉันสุชาดาระยะอินพร้อมทีมข่าวบุญนิวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ